Ladies and gentlemen, the show starts in 3, 2, 1, go.
โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่น เดิมมีชื่อว่า อาจวิทยา เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 โดยอาศัยที่พักของนายกิม ซึ่งต่อมาได้ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ เป็นที่อาศัยเรียนชั่วคราว มีนายสุกรีเนตรสว่าง พระอธิการเร่ง ชินปุตโต เจ้าอาวาสวัดพระแท่นดงรัง เป็นผู้อุปการะโรงเรียน ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 1 ตำบลอุโลกสี่หมื่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ของตำบลอุโลกสี่หมื่น ทั้งนี้โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่น ตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน มีผู้อำนวยการโรงเรียนรวมทั้งหมด 14 คน โดยผู้อำนวยการคนแรก คือนายประสิทธิ์เจิมจรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน คือนายจามรวรรณการ ปัจจุบันข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่น มีจำนวนทั้งหมด 12 คน โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่น เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปรัชญาของโรงเรียน มุ่งมั่นให้รู้จริง ทำทุกสิ่งอย่างมีคุณธรรม วิสัยทัศน์ บริหารจัดการการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษา
ต้นอุโลกยืนเด่นเป็นสง่า ชมภูฟ้าล้วนตระหนักในศักดิ์ศรี คุณธรรมนำความรู้คู่ความดี ศิษย์เป็นที่มุ่งหวังของสังคม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมงามพร้อมร่มรื่น ให้สดชื่นพอเพียงอยู่อย่างเหมาะสม พัฒนาสามัคคีหน้าที่ชื่นชม วางตนเหมาะสมตามการอย่างภาคภูมิใจ ตั้งใจเรียนมุ่งมั่นด้านวิชาการ ร่วมสร้างสรรค์งดงามสว่างไสวัย เกียรติยศเลื่องลือละบือไกล อยู่แห่งไหนเปล่งประกายล้วนความดี ร่วมใจรักเทิดทูนซึ่งสถาบัน อุโลกเรานั้นสายเลือดแห่งศักดิ์ศรี ชมพูฟ้าปรองดองมีไมตรี ชั่วชีวีเราพี่น้องขอสัญญา